นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับ พบกับผม นัทอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กับรายการหลอนเหมือนเดิมนะครับ เป็น EP ที่ 4 และผมขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า วันโกนที่ต้นตะเคียนนะครับผม คือ ผมจะ มีสถานที่สถานที่หนึ่ง อยู่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันทรายนะครับผม สถานที่แห่งนั้นเป็นป่ารกร้าง ไม่ห่างจากหมู่บ้านสักเท่าไหร่ แต่หมู่บ้านนั้นก็ไม่ค่อยมีบ้านคนสักเท่าไหร่ครับผม ติดกับเหมืองที่เขา ขุดดินไปขายแล้ว ที่เขาเรียกว่ากันว่าแกรนด์แคนยอนนะครับผม แต่ก็ ที่เหมืองที่ขุดแล้วที่มันเป็นน้ำอะครับผม สถานที่แห่งนั้นเป็นป่ารกร้างที่ติดกับแกรนด์แคนยอน มีตำนานเล่ากันมาว่าชาวบ้านแถวนั้น ณวันโกน ชอบจะเห็นผู้หญิงแต่งชุดเป็น ชุดไทย เหมือนนางตะเคียน เดินไปเดินมาอยู่ณข้างในป่ารกร้างแห่งนั้นนะครับผม แล้วบางคนก็ว่าถ้ายืนอยู่ถนนลาดยาง มองเข้าไปที่ทางรกร้างจะเห็นผู้หญิงไกลๆเดินไปเดินมาณเวลาหลังเที่ยงคืนนะครับผม และวันนี้เป็นวันโกน ผมมีแผนว่า ยังไงเราก็เข้าไป ผมเลยคิดว่าวันโกนวันเนี้ย ผมจะเข้าไปขอหวยครับผม ไปครับ ว่าเราจะเจอ สิ่งลี้ลับ หรือเราจะได้โชคกลับมาหรือเปล่า ไปกันครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้กำลังขับรถเดินทางไปณสถานที่ แห่งนั้นนะครับผม คือสองฝั่งทางนี่ก็เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ คือสองฝั่งทางก็จะไม่มีรถเลยนะครับผม คือบรรยากาศคือจะเงียบมาก ก็จะมีบ้านที่เขานอนหลับไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ จะเป็นทางลูกรังเข้าไปนะครับผม คือจะไม่มีบ้านคนแล้วนะครับ แถวนี้ ก็คือ บรรยากาศคือวังเวงมากครับ ถ้ามากันมันเยอะ ถ้ามากันเยอะนี่คงจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายครับผม แต่ถ้าลองมากันคนเดียวนะครับผม มันจะรู้สึกวังเวงและรู้สึกน่ากลัวมากๆ เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าเราหรือเปล่า และแถมวันนี้เป็นวันโกนนะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงป่าและสถานที่แล้วนะครับผม ก็จะมีป่าและต้นไม้ใหญ่นะครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ตรงนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นจอมปลวกนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นจอมปลวกตรงนั้นไหมครับ ไม่รู้ใครเอากระป๋องสี ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ซ่า ตอนนี้คือ บอกเลยว่าระแวงไปหมดนะครับผม จอมปลวกอยู่ตรงนี้นะครับ และนี่น่าจะเป็นต้นตะเคียนนะครับผม ต้องขออนุญาต ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแล้วตั้งไฟก่อนนะครับผม ผมจะรู้สึกอึดอัดนะครับ มาที่แบบนี้ ก่อนอื่นเนื่องจากวันนี้เป็นวันโกนนะครับ เราต้องขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกนี้ รุกขเทวดาทั้งหลาย และท่านทั้งหลายที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ วันนี้ข้าพเจ้าขอโชคขอลาภจากท่านทั้งหลาย เปิดทางให้ข้าพเจ้าได้มองเห็นด้วยเถิด สาธุ วันนี้ผมมาขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนนะครับผม ช่วยเปิดทางให้ผม และกล้องของผมได้มองเห็นด้วยเถิด โชคลาภ จากนั้นเราก็จะมาท่องคาถา คาถาขอหวยนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานิมิตตัง ปะติมะนะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ขอโชคขอลาภให้ลูกด้วยเถิด <sighs> ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ไม่รู้ ผมอาจจะท่องถูกท่องผิดนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ต้นไม้นี้ลูกขอด้วยเถิด ขอโชคขอลาภด้วยเถอะครับ สั่นหมดเลยครับ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะผม คือ <laughs> ขออนุญาตนะครับ ผมขอเพื่อต้องการได้ ผมขอโชคขอลาภจากท่านหน่อยนะครับ ช่วยปรากฏเลขที่ผม อุ๊ย ให้ผมเห็นด้วยเถิด ให้ผมและทุกคนเห็นด้วยเถิดครับผม เฮ้ย ได้ยินไหมครับ คือ มีลมมีใบไม้สั่นนะครับผม เฮ้ย ปรากฏให้ลูกเห็นด้วยเถอะ ปรากฏให้ลูกและทุกคนเห็นด้วยนะครับผม ถ้าถูกหวยได้เงินได้ทองครับ จะซื้อศาลเพียงตายายมาถวายนะครับผม ผมก็ได้ทำการทาแป้งเข้าไปแล้วนะครับผม เพื่อขอโชคขอลาภครับผม จากนั้นผมก็จะทาที่ตาตัวเองนะครับ แล้วทาที่ตาตัวเองนะครับ เพื่อเปิดเนตรครับผม เนื่องจากคนที่มาให้โชคเรานะครับ อาจจะเป็นดวงวิญญาณ หรืออะไรหรือที่อยู่ภพอื่นที่จะอาจจะละเอียดอ่อนกว่าที่เราคิดนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราจะมองให้เห็น ทำไมขนหัวตั้งเลยอะ โอ้โห ต้องมองลอดใต้หว่างขานะครับ ขอโชคขอลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ผมจะมองลอดใต้หว่างขาเพื่อดูหวยนะครับผม อุ๊ย นี่มันจอมปลวกนี่ ตรงนี้เป็นจอมปลวกนะครับ คือผมแทงมีดเข้าไปเนี่ย เฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่า ครับ ตรงนี้เป็นจอมปลวกนะครับ เห็นไหมครับผม จอมปลวก ส่วนตรงนี้เป็นที่ผมขูดนะครับ ไม่ทราบว่าทุกคนเห็นเลขอะไรหรือเปล่าครับ ลองมองลอดใต้หว่างขาดูนะครับผม เฮ้ย ใครอะ ใคร เพื่อนๆครับ ผมว่าเราควรจะกลับได้นะครับผม ผมก็เห็นเลข 8 นะครับ ผมว่าเราไปกันได้แล้วครับ แม่งหลอนสุดก็ตรงมาคนเดียวนี่แหละครับผม และสถานที่ เคยมีประวัติป่ารกร้างอะไรเงี้ย คนเฒ่าคนแก่บอกว่าถ้าเดินออกมาอย่างเงี้ย ห้ามหันหลัง ไง ขอให้เพื่อนๆดูข้างหลังให้ผมหน่อยนะครับ ผมได้รู้สึกอุ่นใจ ว่ามีคนดู ให้หน่อย ถ้างวดนี้ใครรวยก็ อย่าลืมผมนะครับงวดนี้ คลิปนี้ผมต้อง ขอจบคลิปนะครับ เพราะว่า ต้องเอาโทรศัพท์อะไรเก็บแล้วรีบเดินกลับครับผม